สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ดูแอนิเมชัน X-Men เก้าสิบเจ็ด ตอนที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง กันไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาดูกันนะครับว่าในตอนที่ หนึ่ง เนี่ยมันมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับ กับ สามสิบเก้า Easter egg Reference จากแอนิเมชันซีรีส์ X-Men เก้าสิบเจ็ด ตอนที่ หนึ่ง To Me My X-Men หนึ่ง รายละเอียดในโลโก้ Marvel อย่างแรกที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือโลโก้ Marvel Animation ที่มีรายละเอียดซ่อนอยู่ครับจุดแรกก็ตรงนี้แหละครับเราจะเห็นตัว Spider-Man ยุค หกสิบ ที่เป็นตัวเดียวกับที่ไปปรากฏแบบทื่อๆในหนัง Spider-Man Across the Spider-Verse นั่นแหละครับ
ทุกอย่างได้เหมือนเขาโอ้ยอย่าแล้วเส้นปริศนา
และต่อไปนะครับเราจะเห็นรูป The Thing และก็หุ่น Herbie จากแอนิเมชัน Fantastic Four จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ซึ่ง Herbie เนี่ยก็จะเป็นหุ่นตัวเดียวกับที่ปรากฏในรูป concept art แรกจากหนัง Fantastic Four ของ เอ็ม ซี ยู ด้วยนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็จะเห็นทั้ง Wolverine จากแอนิเมชัน X-Men ปี เก้าสิบสอง เวอร์ชันก่อนของซีรีส์นี้นั่นเองนั่นแหละครับ แล้วก็ Silver Surfer จากแอนิเมชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเราจะได้เห็น The Watcher จาก What If กัปตันอเมริกาซอมบี้จากใน What If ซีซั่นแรก
โทษทีเพื่อน ดูเหมือนเราจะมากันสุดทางแล้ว
และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟาบาทิชาร่าที่แกไปเป็นสตาร์ลอร์ดแต่ What If นั่นแหละครับสองรายละเอียด intro และเราก็จะได้เห็น intro ของเรื่องที่มันคล้ายกับของเวอร์ชั่นเก่าที่เคยฉายในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองครับรวมถึงเพลงธีมที่เหมือนกันด้วยครับ ซึ่งมันจะเป็นเพลงธีมที่ใช้มาแล้วตอนแนะนำกามาลาข่านว่าเธอมีสภาพกลายพันธุ์
มันกลายพันธุ์
และก็ใช้ตอนเปิดตัว Professor X จาก Earth แปดสามแปด ในหนัง Multiverse of Madness นั่นแหละครับ
สมาชิกคนสุดท้าย ศาสตราจารย์ชาลส์เซเวียร์
ซึ่งรายละเอียด intro เนี่ยถ้าจะแตกต่างกันชัดๆหน่อยก็ไอ้ตรงที่ของใหม่เนี่ยจะมีซีนตัวละครอย่างม็อบแล้วก็บิชอปเพิ่มเข้ามาครับในหน้าแนะนำตัวละครนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนๆคล้ายๆกันและที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นซีนที่ม็อบสู้กับมิสเตอร์ซินิสเตอร์เหมือนจะใส่มาให้เด่นๆนั่นเองเลยครับสามม็อบในเมื่อมีซีนเด่นสักขนาดนี้นะครับก็คงต้องแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้จักสักหน่อยครับซึ่งม็อบเนี่ยจะเป็น mutant ที่มีความสามารถแปลงร่างเลียนแบบเป็นอะไรก็ได้คนสัตว์สิ่งของอะไรประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ยังลอกเลียนแบบพลังความสามารถของสิ่งที่ตัวเองแปลงร่างได้อีกด้วยครับซึ่งในเรื่องเนี่ยทั้ง episode นี้แล้วก็ episode ที่สองนะครับเราก็จะเห็นแกโชว์ความสามารถให้เราดูแบบค่อนข้างเด่นเลยครับซึ่งเขาจะเคยปรากฏตัวใน X-Men The Animated Series ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นู่นแหละครับและซึ่งถ้าจะให้อ้างอิงจากใน comic นะครับม็อบจะมีชื่อว่าเควินซิดนีย์ปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Ray Volume หนึ่ง เล่มที่หนึ่ง ปี สองพันหนึ่ง แล้วก็ตายลงใน X-Ray Volume สาม เล่มที่ เจ็ด ปี ส สองพันสิบแปด นั่นเองครับ สี่ เนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกัน และก็ตามข้อมูลที่ออกมาก่อนฉายเลยครับ ใน episode แรกนี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่องต่อจากตอนสุดท้ายของเวอร์ชั่นเก่าที่กล่าวถึงเรื่องทีม X-Men ได้สูญเสีย Professor X ไปนั่นเองครับ แล้วก็จะมาต่อกับที่เราได้ดูนี่เลยครับ โดยที่setting เวลาในเรื่องเนี่ยจะอยู่ที่ปี เก้าสิบเจ็ด เป็นที่มาของชื่อซีรีส์ X-Men เก้าสิบเจ็ด เพื่อสื่อว่าเหตุการณ์เนี่ยมันต่อจากตอนสุดท้ายที่ออกอากาศในปี เก้าสิบเจ็ด เลยครับ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะดูของเก่ากันก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาดูที่ไหนไกลครับใน Disney Plus Hotstar ของไทยเราเนี่ยก็มีให้ดูครับแหมแน่นอนจริงๆครับ แล้วก็ครบทุกซีซั่นทุกตอนเลยครับ ที่สำคัญมีพากย์ไทยด้วยนะครับ ขณะที่เวอร์ชันใหม่เนี่ยทำไมถึงไม่มีพากย์ไทยวะแอบเซ็งนิดๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ห้า ตึก World Trade Center ในซีนเปิดเรื่องนะครับซีนแรกเราจะเห็นเป็นฉากเมืองนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตาม setting timeline นะครับ และเราก็จะสังเกตเห็นตึก World Trade Center เนี่ยที่ยังอยู่ดีอยู่ครับ ไม่ได้โดนทำลายจากการก่อการร้ายในเหตุโศกนาฏกรรม เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่ง ด้วยนั่นเองครับ หก ป้ายที่ Times Square และซีนถัดมานะครับเราจะเห็นฉากที่ Times Square ที่มันจะมี Easter egg อยู่เต็มไปหมดเลยครับตามป้ายโฆษณาต่างๆเนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นป้ายดาคอสตาที่เป็นนามสกุลของตัวละครโรเบโตในเรื่องครับซึ่งแกจะบอกว่าครอบครัวแกรวยครับก็พอเห็นป้ายโฆษณาขึ้นหลาที่ Times Square เนี่ยก็คงพอเข้าใจในความรวยได้เลยครับซีนรูปกระสวยอวกาศที่เห็นแล้วเนี่ยก็จะอ้างอิงไปถึงกระสวยอวกาศที่ X-Men ใช้ใน Phoenix Saga ในซีรีส์เก่าซีซั่นสามนั่นแหละครับและเราก็จะเห็นการใช้กระสวยแบบนี้ในหนัง X-Men Dark Phoenix ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยนั่นเองครับและเราจะเห็นป้าย Vista Corp ซึ่งถ้าอ้างอิงใน เอ็ม ซี ยู เนี่ย Vista Corp จะเป็นบริษัทที่สกอตโจรกรรมข้อมูล
ผลงานที่วิสต้าแจ๋วมาก
ขับรถหรูมันพุ่งลงสระน้ำด้วย
จนติดคุกติดตารางไปนั่นเองครับ และตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นโลโก้ของบริษัท Stark Industry และโลโก้ยาชิดะที่เราจะเคยเห็นพวกยาชิดะทั้งคนลูกไม่ว่าจะเป็นลูกสาวและลูกชาย และก็คนพ่อที่เป็นซิลเวอร์ซามูไรกันมาแล้วในหนัง The Wolverine ปี สองพันสิบสาม นั่นเองครับ และป้ายโฆษณาโอเคโคล่าแบรนด์โคล่าที่ใน comic เนี่ยโทนี่สตาร์กแกบอกว่าแกไปซื้อกินจากตู้ขายอัตโนมัติในแอฟริกาครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะมีที่มาจากในหัวหนังสือ Invisible Iron Man Volume สอง เล่ม สี่ ปี สองพันแปด นั่นเองครับ เจ็ด Crazy Eddie และถัดมานะครับเราก็จะเห็นซีนที่เต็มไปด้วยกราฟฟิตี้ใบปิดประกาศที่ออกแนวไปทางโจมตีพวกมนุษย์กลายพันธุ์ และจะต่อด้วยซีนที่ทำให้เราเห็นร้าน Crazy Eddie แบบนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือร้านจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่จริงในโลกเราครับ โดย Crazy Eddie เนี่ยเริ่มกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่บรุกลินนิวยอร์กครับ แล้วก็กิจการรุ่งเรืองโด่งดังไปทั่วภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกานะครับ แต่สุดท้ายทั้งเอ็ดดี้และก็แซมอันทาที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งกิจการนะครับ กลับไปมีส่วนร่วมในคดีฉ้อโกง และกิจการเนี่ยก็ถูกฟ้องล้มละลายในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับร้านเคซี่เอ็ดดี้เนี่ยก็คือยังกำลังอยู่ในช่วงโกงอยู่โกงต่อไปนั่นเองเลยครับ แปด เฮนรี่ไกริกเราจะได้เห็นในทีวีรายงานข่าวว่า Professor X เนี่ยถูกสังหารโดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น เอส เอ ที่ชื่อเฮนรี่ไกริกโดยตัวละครนี้นะครับจะปรากฏตัวครั้งแรกมาแล้วในเวอร์ชันก่อนซีซั่นแรกตอนที่ เจ็ด Slave Island นั่นเองครับซึ่งเขาจะเป็นตัวละครที่เป็นศัตรูกับพวกมนุษย์กลายพันธุ์แล้วก็ยังเคยปรากฏตัวในหนัง X-Men ภาคแรกในปี สองพัน ด้วยครับ
เราอเมริกันเฮนรี่
แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่มิสทิกแปลงร่างมานะครับและถ้าอ้างอิงจากใน comic เนี่ยตัวละครนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Avenger เล่มที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และก็ตายลงในหัวหนังสือ Sword Volume สอง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ เก้า ป้ายประกาศตามหา mutant หายตัดมาที่ซีนโกดังครับเราจะได้เห็นป้ายประกาศคนหายตรงนี้ครับซึ่งในรูปเนี่ยตามรูปพรรณสันฐานแล้วจะไปตรงกับตัวละครซาร่าลัสแมนหรือสมญามอโรซึ่งเธอจะเป็น mutant ที่มีพลังในการงอกกระดูกเพื่อเอามาใช้เป็นอาวุธหรือป้องกันตัวครับตัวละครนี้นะครับก็เคยไปปรากฏตัวในแอนิเมชัน Wolverine and the X-Men ในปี สองพันเก้า ด้วยนะครับแต่เธอจะไม่เคยปรากฏในซีรีส์นี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นเก่านี่ก็เลยเป็นนัยยะสถานะคนหายของเธอก็เป็นได้นั่นเองเลยครับและถ้าอ้างอิงจากใน comic ตัวละครนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือเคเบิลเล่ม สิบห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองครับ สิบ ป้ายชื่อโกดังยังอยู่ที่รายละเอียดในซีนเดียวกันนั่นแหละครับสังเกตที่ป้ายชื่อโกดังเนี่ยถ้าอ่านทั้งหมดเนี่ยจะอ่านได้ว่า Hip Skate Party ที่น่าจะบอกว่าโกดังนี้เนี่ยน่าจะเคยเป็นลานสเก็ตหรืออะไรมาเก่านะครับสังเกตได้จากซีนถัดไปเนี่ยเราจะเห็นพวกในโกดังเนี่ยเก็บ Sentinel Buster ที่ดูยังไงเนี่ยก็เหมือนแขนล็อกแมนในกล่องสเก็ตแบบที่เป็นโรลเลอร์เบดแบบนี้เลยครับและในซีนชุลมุนเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครเอาโรลเลอร์เบดเขวี้ยงหัวกันแบบนี้ด้วยเหมือนกันเลยครับแต่ถ้าเราจะอ่านเฉพาะตัวที่ยังอยู่นะครับก็จะอ่านได้ว่า Hate Party ก็จะแปลได้ว่างานเลี้ยงความเกลียดชังแฝงนัยยะแก่นของเรื่องที่เล่นเรื่องคนเกลียด mutant ได้ดีเลยครับ สิบเอ็ด Friend of Humanity ตัดฉากเข้ามาในโกดังนะครับเราจะได้เห็นสัญลักษณ์ เอฟ โอ เอช ที่มันจะย่อมาจาก Friend of Humanity ที่เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นด้วยความเกลียดชังต่อพวกมนุษย์กลายพันธุ์โดยกลุ่มที่ว่าเนี่ยมันจะมีบทบาทตั้งแต่ในซีรีส์เวอร์ชันเก่าเลยครับซึ่งจะปรากฏตัวกันครั้งแรกใน X-Men Animated Series ซีซั่นสอง ตอนแรกที่ชื่อตอนว่า Till Death Do Us Part One โดยมีเกดอนคริกจูเนียร์เป็นผู้นำกลุ่มครับและซึ่งถ้าอ้างอิงจากใน comic เนี่ยกลุ่ม Friend of Humanity จะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ด้วยนั่นเองครับ สิบสอง Sunspot และในซีนเดียวกันนั่นแหละครับ เราจะได้เห็นพวก เอฟ โอ เอช จับเอาเด็กหนุ่ม mutant ปริศนาที่ในตอนท้ายๆของ episode นี้นะครับ เราจะได้เห็นซีนแนะนำตัวเองของเขาว่าเขาชื่อโรเบโต ดาคอสตาและยัง spoil พลังของเขาเล็กๆน้อยๆ ให้จูบิลี่กับคนดูได้รู้จักด้วยครับ ซึ่งถึงจะเป็นตัวละครหน้าใหม่ในซีรีส์นี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรเบโต ดาคอสตาจะถูกรู้จักในฐานะ mutant ชาวบราซิลที่สามารถควบคุมและใช้พลังแสงอาทิตย์ได้สมญานามซันสปอตซึ่งเราจะเคยเห็นตัวละครนี้มาแล้ว ทั้งในหนัง X-Men Day of Future Past ในปี สองพันสิบสี่ และยังเคยมีบทที่เกือบจะได้ซ้ำน้องมาจิกอัญญาจอยกันมาแล้ว ในหนัง New X-Men ในปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละครับ ซึ่งจาก Day of Future Past ตัวละครนี้เนี่ยจะมีบทที่ต้องตุยก็ไม่รู้สินะครับว่าในซีรีส์คราวนี้เนี่ยจะมีบทต้องตุยหรือเปล่าครับในภายภาคหน้าครับ ซึ่งถ้าจะอ้างอิงกันตาม comic เนี่ยตัวละครนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกใน Marvel Graphic Novel เล่มที่ สี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งจะเป็นตัวละครในรุ่นก่อตั้งของทีม New X-Men ด้วยนั่นเองครับ สิบสาม Mutant Inhibitor Collar ในซีนเดียวกันนี้นะครับเราจะได้เห็น Mutant Inhibitor Collar ที่เป็นอุปกรณ์ยับยั้งพลังของมนุษย์กลายพันธุ์ที่เคยปรากฏให้เห็นมาแล้วในซีรีส์เวอร์ชันเก่าซีซั่นหนึ่งตอนที่ เจ็ด Slave Island ครับและเราก็จะเคยเห็นมันกันในหนังแฟรนไชส์ X-Men ด้วยครับและอุปกรณ์นี้นะครับใน comic เนี่ยจะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นู่นแหละครับ สิบสี่ คาวเดนทียังอยู่ในซีนเดิมครับกับพี่ทหารที่ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาครับหน้าตาถึงได้เป็นแผลแบบนี้ครับแกมีชื่อว่าคาวเดนทีที่มาเป็นผู้นำคนปัจจุบันของ เอฟ โอ เอช กันในซีรีส์นี้นะครับแต่แกจะมีบทบาทใน comic เป็นนักฆ่าอดีต เอฟ บี ไอ ที่มีปมไล่เก็บมนุษย์กลายพันธุ์อารมณ์ศาลเตี้ยเลยครับซึ่งแน่นอนครับแกมีชุด costume พร้อมสมญานาม Executioner นะครับโดยใน comic เนี่ยพี่แกจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men Annual เล่มที่ สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับและในซีรีส์นี้นะครับเราจะเห็นพี่แกใส่ชุด costume เป็น Executioner กันเต็มสูบเนี่ยก็ในท้าย episode สองนั่นแหละครับ สิบห้า มุกแกล้งยอมแพ้ของไซคลอปข้ามซีนมาในช่วงท้ายของการต่อสู้นะครับเราจะเห็นท่านผู้นำไซคลอปเสียท่าแล้วก็จะยอมแพ้แบบนี้เลยครับ
No! Don't! I surrender! Not.
ซึ่งมุกแกล้งยอมแพ้เนี่ยแกเคยใช้มาแล้วในซีรีส์เก่าในซีซั่นแรกตอนที่สองนู่นเลยครับ
Surrender, mutant.
Of course. Not.
สิบหก หนังสือพิมพ์ Daily Bugle มาที่ซีนที่เราจะเห็นหน้าแรกของหนังสือพิมพ์แบบนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Daily Bugle ที่เราจะเคยรู้จักหนังสือพิมพ์นี้หรือสำนักข่าวนี้กันมาแล้วทั้งในหนัง Spider-Man ของ Sony ทั้งสองเวอร์ชันหรือในเวอร์ชันของ เอ็ม ซี ยู ด้วยครับซึ่งไทยอ้างอิงจากใน comic เนี่ย Daily Bugle จะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ Marvel Mystery Comic เล่มที่ สิบแปด ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นู่นแหละครับและก็ล่มสลายไปในหัวหนังสือ Amazing Spider-Man เล่มที่ หกร้อย อยสิบสี่ ในปี สองพันเก้า นั่นเองครับ สิบเจ็ด เบเนตอง มาดูที่รายละเอียดของหนังสือพิมพ์ครับก็ว่ากันตามที่เราเห็นตรงนี้ครับเราจะเห็นหัวข้อข่าวพูดถึงว่าสไปเดอร์แมนเป็น mutant หรือไม่อยากรู้ก็ตามไปอ่านได้กันที่หน้าสิบเลยครับแล้วก็รูปที่เป็นข่าวพาดหัวนะครับจะเป็นข่าวงานแฟชั่นโชว์มนุษย์กลายพันธุ์ของเบเนตองซึ่งเบเนตองที่ว่าเนี่ยก็เป็นแบรนด์แฟชั่นเก่าแก่ของอิตาลีนะครับที่โด่งดังปรี๊ดป๊าดมากในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายร้านค้าของเบเนตองเนี่ยก็จะมี ห้าพัน แห่งทั่วโลกเลยครับโดยแบรนด์นี้นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดย สี่ พี่น้องครอบครัวตระกูลเบเนตองนั่นเองครับ สิบแปด mutant บนหน้าหนึ่งถ้ามาเก็บรายละเอียดที่รูปภาพประกอบข่าวนะครับเราจะเห็น mutant นายแบบนางแบบที่มาเป็นแบบให้เบเนตองเนี่ยก็ได้แก่แบนชีดัสมาโรมากอตส่วนที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสควิปบอยและเนเจอร์เกิร์ลนั่นเองครับ สิบเก้า Hellfire Gala ยังคงอยู่ที่เดิมครับตรงหัวข้อข่าวตรงนี้ครับเราจะเห็นสกู๊ปข่าวที่เขียนถึง Hellfire Gala ซึ่งถ้าอ้างอิงใน comic เนี่ย Hellfire Gala เนี่ยก็จะเป็นอีเวนท์ที่กลุ่ม Hellfire Club เป็นตัวนำเรื่องครับซึ่ง Hellfire Club เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม mutant วายร้ายของพวก X-Men ที่มีผู้นำกลุ่มอย่างเซบาสเตียนชอแล้วก็เอมมาฟอร์นะครับซึ่งจะเคยมีบทบาทในแอนิเมชันเวอร์ชันเก่าในซีซั่นที่ สาม มาแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าอ้างอิงจากใน comic เนี่ยเหตุการณ์อีเวนต์ Hellfire Gala เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ในหัวหนังสือ Marauder เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและก็จบลงในหัวหนังสือ X-Men Hellfire Gala เล่มที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ยี่สิบ เอ็ดดี้บล็อกกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ยังอยู่ที่รายละเอียดข่าว Hellfire Gala ครับเราจะเห็นว่าคนเขียนสกู๊ปข่าวนี่ก็คือเอ็ดดี้บล็อกและก็คนถ่ายภาพคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ซึ่งในจักรวาล Marvel Animation เนี่ยถ้าอ้างอิงจาก Spider-Man Animated Version หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในซีซั่นแรกเนี่ยเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยก็จะกลายเป็นเวนอมไปแล้วครับและในซีซั่นที่สาม Spider-Man เนี่ยก็จะได้เคย crossover กับ X-Men มาแล้วด้วยนั่นเองครับก็ไม่รู้ว่าเนี่ยจะเป็น อีสเตอร์เอ้ก เฉยๆหรือจะนำพาไปสู่การ crossover กันเองหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องติดตามเลยครับและนอกจากนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดู X-Men Animated Series เก่าเนี่ยในซีซั่นที่สามตอนที่เจ็ดที่เป็นตอนสุดท้ายของ Phoenix Saga Spider-Man เนี่ยก็จะเคยมาเป็น cameo รับเชิญเล็กๆแค่เงามาก่อนด้วยครับและในซีนเดียวกันนี้นะครับถ้าเลยไปอีกนิดเนี่ยเราก็จะเห็น War Machine ด้วยนะครับนั่น ยี่สิบเอ็ด ขนมเบนเย่ข้ามมาที่ฉากที่แกมบิดกำลังทอดขนมเบนเย่อยู่นะครับซึ่งขนมชนิดนี้เนี่ยเป็นขนมโดนัทสไตล์ฝรั่งเศสที่ในฝรั่งเศสเนี่ยจะมีมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยครับและมันก็เป็นอาหารที่นิยมในฝรั่งเศสอิตาลีและแน่นอนที่อเมริกาอย่างที่เราเห็นไอ้พวกนี้มันทอดกินกันอยู่นี่นั่นเองด้วยครับ ยี่สิบสอง เอ็ม เอฟ อี โอ และในซีนเดียวกันนี้นะครับเราจะได้ยินเสียงจากวิทยุค่อนข้างเบานะครับอาจจะต้องตั้งใจฟังสักหน่อยครับที่แกมบิดเปิดไปด้วยแล้วก็ทอดขนมไปด้วยนี่คือเพลง เอ็ม เอฟ อี โอ ของคาวาน่าที่เป็นเพลงในอัลบั้มที่ปล่อยวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปี หนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด นั่นเองครับ ยี่สิบสาม เสียงพากย์ Professor X ในซีนที่เราจะเห็น Professor X เข้ามาทักทายทุกคนพร้อมกับหยิบขนมแดกนี่นะครับสุดท้ายเนี่ยสกอตจะรู้ดีว่านี่คือม็อบที่แปลงร่างมาครับซึ่งเสียงพากย์ของศาสตราจารย์ซาเวียในซีนนี้นะครับจะเป็นเสียงพากย์ของพี่รอสมาควอนโดยที่พี่แกเนี่ยเคยพากย์อัลตรอนและก็เลสเกลในซีรีส์ What If มาด้วยครับและก็เลสเกลใน Avenger Infinity War แล้วก็ Endgame นี่ก็เสียงแกเหมือนกันครับ ยี่สิบสี่ หนังสือบนชั้นมาที่ซีนที่โรเบโตฟื้นขึ้นมาและกล้องเนี่ยก็จะ pan ไปที่ชั้นหนังสือของบีทนะครับเราจะได้เห็นหนังสือที่สันปกเขียนว่าเจรีวอร์ดนะครับซึ่งนี่ก็จะอ้างไปถึงจูเลียรีวอร์ดที่เธอและสามีอีริกรีวอร์ดเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขียนบท Animated Version เก่าและหนึ่งในบทที่เธอเขียนเนี่ยเป็น episode ที่โด่งดังที่สุดอย่าง Day of Future Past ด้วยนั่นเองครับและเล่มตรงนี้นะครับจะเป็นหนังสือ Animal Farm ของจอร์จออร์เวลที่ในซีรีส์เวอร์ชันเก่าเนี่ยในซีซั่นแรกตอนที่สามเราจะเห็นบีดอ่านหนังสือเล่มนี้ในคุกด้วยนั่นเองครับ ยี่สิบห้า Danger Room มาที่ซีนที่โรเบโตเผชิญหน้ากับแมกนีโตและต่อมาจูบิลี่เนี่ยจะบอกว่านี่คือห้อง Danger Room ห้องฝึกซ้อมของพวก X-Men นะครับซึ่งถ้ายังจำกันได้นะครับเราจะได้เคยเห็นห้องแบบนี้กันมาแล้วในหนัง X-Men The Last Stand ในปี สองพันหก ครับและใน comic เนี่ยห้องที่ว่าเนี่ยก็จะเคยปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่มหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกสาม นู่นแหละครับ ยี่สิบหก ยิงลูกบอลสีทองออกมาจากตัวย้อนไปที่ซีนเดียวกันนี่นะครับเราจะได้ยินจูบิลี่ถามโรเบโตว่าเขามีพลังอะไรแล้วเธอก็ยกตัวอย่างพลังมา
So, what can you do? Fly? Teleport? Shoot gold balls from your body? That'd be weird.
ซึ่งไอที่ว่ายิงลูกบอลสีทองออกมาจากตัวเนี่ยมันจะอ้างอิงไปถึง mutant ที่ชื่อฟาบิโอเบนดิน่าที่มีสมญานามว่าโกบอลและในท้ายที่สุดเนี่ยจะมีอีกสมญานามหนึ่งว่าเอกหรือไอ้ไข่นั่นแหละครับซึ่งเขาเป็น mutant ที่มีพลังที่ว่าเลยครับคือยิงลูกบอลสีทองออกจากตัวสุดเท่แล้วตอนยิงเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เสียงออกมาปิ้ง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 อะไรอย่างนี้ด้วยครับและจะเท่ยิ่งไปกว่านั้นอีกถ้าเขาได้ไปรวมพลัง combo กับ mutant อีกสี่คนในนาม The Five ซึ่งมันจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีพลังชุบชีวิต mutant คนอื่นที่ตายไปแล้วได้ด้วยนั่นเองเลยครับแม่พลังระดับเทพมังกรในดราก้อนบอลเลยนะครับเนี่ยและตัวละครฟาบิโอเบนดิด้านี้นะครับจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Uncanny X-Men Volume สาม เล่มหนึ่งปี สองพันสิบสาม ในนามฟาบิโอเบดิน่าและ Uncanny X-Men Volume สาม เล่ม สิบเอ็ด ในสมญาโกบอลและใน Excalibur Volume สี่ เล่มหนึ่งในสมญาเอกหรือไอ้ไข่นั่นเองครับ ยี่สิบเจ็ด รูป X-Men รุ่นแรกและในซีนต่อมาครับเราจะได้เห็นรูป X-Men รุ่นแรกแบบนี้นะครับที่จะอ้างอิงรูปลักษณ์และก็สมาชิกมาจาก comic Uncanny X-Men เล่มหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าบีทเนี่ยก็ยังมีรูปลักษณ์ที่ดูเป็นมนุษย์มากกว่าสัตว์ป่าในปัจจุบันนะครับแล้วก็ไอแมนเนี่ยก็จะใส่บูทเหมือนใน comic ยุคแรกๆด้วยนั่นเองครับสงสัยเนี่ยจะให้เดินตีนเปล่าเนี่ยคงดูไม่สุภาพมั้งครับ ยี่สิบแปด มาดิพัวและซึ่งในซีนนั้นนะครับเราจะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดถึงประเทศมาดิพัวแบบนี้ด้วยครับ
Agencies in the U S, England, and Madripoor.
ซึ่งมานิพัวเนี่ยเป็นประเทศสมมุติที่เป็นเกาะที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ทางใต้ของช่องแคบมะละกา ตะวันตกเฉียงใต้ของสิงคโปร์ และเคยปรากฏในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งมันจะเป็นที่ที่เราได้เห็นซีโมแดนนั่นแหละครับ ซึ่งใน comic เนี่ยมานิพัวเนี่ยจะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ New Mutant เล่มที่ สามสิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั่นเองครับ ยี่สิบเก้า วาเลรี่คูเปอร์ ในซีนต่อเนื่องกันเลยครับ เราจะได้เห็นเจ้าของเสียงจากจอมอนิเตอร์ที่กำลังวิ่งบนสายพานนี่นะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็คือดรวาเลรี่คูเปอร์เพื่อนเก่าของศาสตราจารย์ชาลส์ซาเวียครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยบทบาทของเธอจะเป็นผู้ประสานงานของสหประชาชาติกับพวก X-Men หลังจากศาสตราจารย์ตายครับ ซึ่งเธอจะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งปรากฏในซีรีส์นี้ครับ แต่ถ้าอ้างอิงตาม comic เนี่ยตัวละครนี้จะปรากฏในหัวหนังสือ Uncanny X-Men เล่มที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปี หนึ่งเก้าแปดสาม นั่นเองครับ สามสิบ บริวาทาร์คซีนถัดมาครับเราจะได้เห็นดรคูเปอร์ตอบเรื่องบริวาทาร์คซึ่งคูเปอร์เนี่ยก็จะ spoil ให้ฟังว่าเขาเนี่ยได้หายไปยังไง ซึ่งบริวาทาร์คเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเดียวกับที่เคยไปมีบทบาทในหนัง X-Men The Day of Future Past ในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ และใน Animated Series เวอร์ชันเก่าเนี่ยเขาก็จะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สอง Nightmare of the Sentinel นั่นเองครับ และในท้าย episode นี้นะครับเราจะได้เห็นเขาโดนจับในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากใน comic เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยเขาจะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่มที่ สิบสี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และตายลงในหัวหนังสือ X Factor เล่มที่ สองร้อยหก ในปี สองพันสิบ ครับ สามสิบเอ็ด Master Mold และซีนต่อไปครับดรคูเปอร์จะพูดถึง Master Mold หุ่นที่บริวาทาร์คสร้างขึ้นเพื่อให้มันสร้างหุ่น Sentinel ให้เขา ซึ่งหุ่น Master Mold เนี่ยก็เคยปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์เวอร์ชันเก่าเหมือนกันเลยครับ ในซีซั่นหนึ่งตอนที่ เจ็ด Slave Island ครับ และในช่วงท้ายของ อี พี นี้นะครับ เขาก็จะปรากฏในนิมิตของจีนเกแล้วก็ออกมาสู้กับพวก X-Men ในตอนท้ายด้วยครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงตาม comic นะครับตัวละครนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ X-Men เล่มที่ สิบห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และก็ตายลงในหัวหนังสือ Magneto Volume สาม เล่ม สาม ในปี สองพันสิบสี่ ครับผม สามสิบสอง มรณบัตรของชาลส์ซาเวีย มาที่ซีนที่เราจะได้เห็นใบมรณบัตรของ Professor X นี่นะครับ จะระบุวันไว้ที่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงวันลดราคาของ X Shopping ออนไลน์แต่อย่างใดเลยนะครับ แต่มันเป็นหนึ่งในวันสำคัญของประเทศอเมริกาเขานั่นนะครับ กล่าวคือมันคือวันสงบศึกเป็นวันคล้ายวันจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่จะเรียกว่า Armistice Day และในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นวันทหารผ่านศึก หรือเรียกว่า Veteran Day แทนนั่นเองครับ สามสิบสาม Jubilee Seven มาที่ซีนในสนามบาสเลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจูบิลี่เนี่ยเธอใส่เสื้อที่มีสกรีนหมายเลขเจ็ดนี่ก็อาจจะอ้างอิงไปถึงเหตุการณ์ Jubilee Seven ใน comic ที่เธอแสดงพลังในช่วงชีวิตที่ เจ็ด ของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ปรากฏในหัวหนังสือ X-Men ห เก้าสิบสอง House of เอ็กซ์ ซี ทู เล่ม สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง หยกๆ นี่เองเลยครับ สามสิบสี่ ลูกเสือซัมเมอร์ มาที่ซีนที่โลแกนมีปากมีเสียงต่อคำสั่งของท่านผู้นำสกอตซัมเมอร์นี่นะครับ
Jean may dig the Boy Scout routine, Summers.
ซึ่งคำพูดแดกดันเปรียบเปยเป็นคำสั่งลูกเสือของโลแกนต่อสกอตซัมเมอร์นี้นะครับ อาจจะอ้างอิงไปถึงไทเซอริเดนที่เป็นดาราที่รับบทสกอตซัมเมอร์ไซคลอปในหนัง X-Men Apocalypse กับ X-Men Dark Phoenix ก็เป็นได้เลยนะครับ เพราะไทเซอริเดนนี่ก็เคยไปรับบทลูกเสือสุดฮาในหนัง Scout Guide to the Zombie Apocalypse ในปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะมารับบทไซคลอปด้วยนั่นเองเลยครับ สามสิบห้า To Me My X-Men ข้ามมาที่ซีนเครื่องบินบึ้มนะครับ และพวก X-Men เนี่ยตกลงมานี่นะครับ เราจะเห็นว่าม็อบเนี่ย service คนดูด้วยการแปลงร่างเป็น Archangel ไปรับป่าโลแกนไว้นะครับ จริงๆไม่ต้องไปรับแกก็ได้นะครับ ปล่อยป่าแกตกลงมาแกก็คงไม่ตายหรอกครับ และตอนทีมจะถึงพื้นนะครับ เราจะเห็นท่านผู้นำไซคลอปโชว์เก๋าไม่ต้องให้พวกที่บินได้มาช่วยแล้วลงพื้นเท่ๆเองแบบนี้นะครับ ซึ่งพอถึงพื้นนะครับ เราจะได้ยินท่านผู้นำพูดแล้ววลีเท่ๆแบบนี้อีกครับ
To me, my X-Men.
ซึ่งก็คือชื่อของ episode นี้นั่นเองครับ มันเป็นการแสดงเจตจำนงของสกอตที่จะรับ X-Men ไว้รับผิดชอบต่อจากชาลส์ซาเวียนั่นเองครับ สามสิบหก บีทบังคับเซนติเนล แวะเก็บรายละเอียดฉากบู๊ของบีทที่เข้าไปบังคับหุ่นเซนติเนลซีนนี้นิดนึงครับ คือไม่มีอะไรละครับ เห็นแล้วมันนึกถึงป่าโทนี่สตาร์กตอนใส่เกราะ Mark Three ในหนังไอรอนแมนภาคแรกจริงๆแค่นั้นเลยครับ สามสิบเจ็ด เจตจำนงสุดท้ายและพินัยกรรมของชาเซอร์เวีย ข้ามช็อตยาวๆมาที่ซีนลุงแม็กมาบุกถึง X Mansion เราจะเห็นลุงแกอ่านหนังสือพินัยกรรมและเจตจำนงสุดท้ายของชาวเซอร์เวียนี้นะครับ สังเกตได้ว่าปกหนังสือมันเหมือนกับ reference มาจากปก comic Uncanny X-Men Volume สาม เล่มที่ ยี่สิบสาม ในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ แม่พินัยกรรมนี่ก็โคตรหนาเลยนะครับ ชาแกเนี่ยคงว่างนะครับ ก่อนตายครับเขียนซะเยอะเลยครับ และลุงแม็กแกนี่ก็คงขี้เกียจอ่านนะครับ ก็เลยเขวี้ยงมาให้ไซคลอปอ่านต่อแบบนี้เลยครับ สามสิบแปด To Me My X-Men เวอร์ชันลุงแม็ก ซึ่งก็ตามนั้นครับคราวนี้จะเป็นทีของลุงแม็กพูดหลังจากสรุปทุกอย่างในพินัยกรรมให้พวก X-Men ฟังว่าเช้าเนี่ยมีเจตจำนงที่จะมอบทุกอย่างให้เขาดูแลต่อ
Now belongs to me, my X-Men.
และมันเหมือนเป็นการย้อนเกตสกอตที่พูดไปก่อนหน้านี้ยังไงอย่างนั้นเลยครับว่าไหมครับ สามสิบเก้า เครดิตที่เหมือนเก่าแต่ใช้ไรกว่า และสุดท้ายนะครับปิดตอนที่หนึ่งด้วยเครดิตปิดตอนที่สองเวอร์ชันเนี่ยมันจะดูมีอะไรคล้ายๆกันแต่ของใหม่แจ๋วกว่าแบบนี้เลยครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับส่วนใครสงสัยว่าหายไปไหนนานเนี่ยก็แถไว้ตรงนี้แล้วกันละครับเป็นปัญหาสุขภาพล้วนๆที่ที่มันทำให้ชวนจิตตกนะครับมันก็เลยหายไปนานสักหน่อยครับและคลิปนี้เนี่ยก็จะออกช้าสักหน่อยครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นคนตัดคลิปช้าอยู่แล้วครับแล้ว อย่างที่ว่าครับมันจิตตกครับแต่อยากจะทำครับก็ทำออกมาแล้วกันครับส่วนคลิปที่สองที่สามเนี่ยอาจจะตามมาได้ไล่กันนะครับและคลิปที่สามนี่ก็จะพยายามทำให้เร็วครับแต่ก็คงช้าอยู่ดีแหละครับก่อนไปครับฝากกดไลค์กด subscribe กดอะไรก็ตามที่มึงกดได้นะครับกดให้หน่อยครับแต่ไม่ต้องกด unlike นะครับไม่กด unsub นะครับแล้วก็โชคดีมีเงินใช้ครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะครับสุขภาพไม่ดีเนี่ยอะไรอะไรมันก็ไม่ดีจริงๆครับโดยเฉพาะจิตตกครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ